สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคมนะครับเจ็ดทับเจ็ดหกหกเนาะ เบิ้ลหามไหมครับเบิ้ลหามไหม เด่นวันนี้นะครับเก้าแปดมากับศูนย์หนึ่งเจ็ดหกครับ เก้ามาเก้าแปดครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับเก้าเจ็ด เก้าหกครับ ผ่านมาแปดศูนย์ครับแปดหนึ่งแปดเจ็ด แปดหกนะครับผมหลักร้อยครับสามครับ สามเก้าแปดนะครับสามเก้าศูนย์สามเก้าหนึ่ง สามเก้าเจ็ด สามเก้าหก สามแปดศูนย์ครับสามแปดหนึ่งสามแปดเจ็ด สามแปดหกนะครับ สามชุดเน้นไปที่เก้าแปดครับเก้าศูนย์แปดศูนย์ สามเก้าแปดนะครับสามเก้าศูนย์แล้วก็สามแปดศูนย์สำหรับ แนวทาง หวยฮานอยนะครับผมวันนี้ <coughs> วันศุกร์ที่เจ็ดขอให้โชคดีสามตัวแตกครับ